ที่รัก รีบไปทำงานเถอะนะคะ เดี๋ยวจะสายเอาอะ ไปเถอะค่ะ
ได้จ้ะ บาย
มาแล้วค่ะที่รัก เบสรู้ไหม วันเนี้ยกว่าจะไล่พี่เคนเขาไปทำงานได้เหนื่อยแทบแย่เลยอะ ถ้างั้น เบสช่วยทำให้วาหายเหนื่อยแล้วก็มีความสุขหน่อยสิ
ได้สิ
สวัสดีค่ะคุณทนาย แหม วันนี้หน้าตาดูมีความสุขจังเลยนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมน่ะเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกอยู่แล้ว เพราะว่าได้ภรรยาทั้งสวยและน่ารักอยู่เคียงข้างกายไงครับ
ดีใจด้วยนะคะ นี่ค่ะเอกสารที่คุณขอไป
อ๋อขอบคุณครับ
งั้นจินขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ที่รัก พรุ่งนี้อย่าลืมนัดของเราสองคนนะ
ได้สิจ๊ะ ผมจะรอคุณที่เดิมนะ
ได้ค่ะ ฉันก็จะรอที่รักอยู่ที่เดิมนะ
ผมยังไม่อยากกลับเลยอ่ะขออยู่ต่ออีกสักพักได้ไหม
อืม ฉันว่า ไม่ได้หรอก รีบไปเถอะนะ นะ
โอเค ไปก่อนนะ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอคะที่รัก
จ้ะ
เป็นไงบ้างอะวันนี้ทำงานเหนื่อยไหม
วันนี้พี่งานยุ่งนิดหน่อยอะจ้ะ เหนื่อยนิดๆอะ
อืมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวฉันรีบไปทำกับข้าวให้พี่ดีกว่าเนาะ
เออว่าว่าว่าจ้ะ วันเนี้ย พี่คิดถึงวาจังเลยอะ
เออ พี่เคนคือ ฉันว่าวันนี้ไม่ดีกว่าเดี๋ยวฉันรีบลงไปทำกับข้าวก่อนนะ
เออแต่ว่า
เออฉันบอกว่าไม่ก็ไม่ไง ลงไปทำกับข้าวก่อนนะรีบลงมาล่ะ
ได้จ้ะ เอ๊ะ หรือว่าวาแอบมีคนอื่นวะ ไม่หรอกมั้ง คิดมากไปเอง วาเขาก็รักเราแหละ
รีบไปทำงานเถอะนะคะที่รักเดี๋ยวจะสายเอานะตั้งใจทำงานค่ะ
เออ เออวาจ้าคือพี่เป็นสายหน่อยอะไม่มีใครว่าพี่หรอกจ้ะ
ที่รักคุณอะเป็นถึงทนายเลยนะ เรื่องเวลาสำคัญที่สุดไปเถอะค่ะสู้ๆนะ
เออเออจ้าจ้าบ๊ายบายจ้ะ
ไปสักที มาแล้วล่ะคะที่รัก ถ้างั้น ที่รักรีบไปอาบน้ำนะเดี๋ยวฉันจะลงไปข้างล่างล็อกประตูก่อน
ได้จ้ะ
อ๋อ พี่เคน กลับมาทำไมเหรอคะ
อ๋อคือพี่คิดว่าพี่ลืมเอกสารเกี่ยวกับการประชุมไว้ข้างบนนะจ๊ะ ขึ้นไปเอา
เดี๋ยวฉันไปหยิบให้ก็ได้พี่เอาวางไว้ตรงไหนเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอาเอง
สวยแล้ว เอาไงดีวะ
ที่รักรอผมแป๊บนึงนะใกล้เสร็จแล้ว
ว่า อธิบายให้พี่ฟังเลยนะ ไอ้บ้านี่เป็นใคร
คือคือว่า คือ
อ๋อ เข้าใจละ ผ่านมาเนี่ย ว่าเห็นพี่เป็นควายใช่ไหมฮะ ที่ทำงานทุกวันงกงกงกเนี่ย ก็เพื่อวาเลยนะ วันวันวาทำอะไร กินนอนอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลยอะ แล้วไม่พอใจหรือไง
ฉันอธิบายได้นะพี่คือว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้
พอ ไม่ต้องอธิบาย ที่ผ่านมา พี่ทำให้วาทุกอย่าง และที่วาทำแบบเนี้ย พี่ทำอะไรให้วาไม่พอใจฮะ วาก็รู้ดีนี่ ว่าพี่อะรักวาแค่ไหนอะ
ฉันฉันขอโทษพี่ให้โอกาสฉันเถอะนะ
หุบปากไปเลย เอาไอ้บ้านี่ออกไปจากบ้านพี่ซะ วา ถึงแม้ว่าพี่จะรักวามากก็จริง แต่พี่จะไม่ยอมให้วามาย่ำยีศักดิ์ศรีความซื่อสัตย์ของพี่เด็ดขาด ออกไปซะ
พี่แคนคือว่าฉัน
ออกไปเลย อย่าให้พี่ต้องพูดซ้ำ
ถอย